โรงเรือนปลูกพืชโครงสร้างไม้ไผ่แบบหลังคาสองชั้น และมีหน้ากว้างหกเมตรที่ท่านเห็นข้างหลังนี้นะครับเป็นโรงเรือนปลูกพืชที่ทางสวทช.ได้ออกแบบและพัฒนาขึ้นนะครับโดยจำลองมาจากโรงเรือนปลูกพืชแบบหลังคาสองชั้นที่เป็นโครงสร้างเหล็กของสวทช.ที่ได้เคยทำไว้นะครับแล้วก็มีการเผยแพร่ไปอย่างแพร่หลายทั่วประเทศนะครับโดยแนวคิดในการทำเป็นโรงเรือนปลูกพืชโครงสร้างไม้ไผ่นี้นะครับเนื่องมาจากยังมีเกษตรกรอีกจำนวนมากนะครับต้องการมีโรงเรือนปลูกพืชแบบหลังคาสองชั้นแต่ว่ายังขาดทุนทรัพย์นะครับหรือว่ายังเป็นเกษตรกรที่กำลังเริ่มต้นใหม่จึงเป็นที่มาของการออกแบบ และพัฒนาโรงเรือนปลูกพืชโดยใช้โครงสร้างไม้ไผ่นี้นะครับที่เป็นแบบหลังคาสองชั้นและมีหน้ากว้างหกเมตรขึ้นมา
ปัจจุบันการปลูกพืชในโรงเรือนได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการปลูกผักเนื่องจากสามารถควบคุมสภาพแวดล้อมในการผลิตเช่น อุณหภูมิ แสงแดด ลม และฝนเป็นต้น ทำให้ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพ ลดการสูญเสีย ขายได้ราคาดี อย่างไรก็ตาม โรงเรือนปลูกพืชก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เกษตรกรจะต้องลงทุนเพิ่ม สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช มีเทคโนโลยีโรงเรือนโครงสร้างไม้ไผ่ที่ได้ออกแบบและก่อสร้างโดยประยุกต์จากโรงเรือนโครงเหล็กแบบสองชั้นที่พัฒนาและออกแบบตามหลักพลศาสตร์ของไหลโดยคำนึงถึงระบบการไหลเวียนอากาศทำให้ลดการสูญเสียผลผลิตเนื่องจากอากาศที่ร้อนจัดได้เป็นอย่างดี โรงเรือนไม้ไผ่ขนาดหน้ากว้าง หก เมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตร มีต้นทุนในการก่อสร้างประมาณ ห้าหมื่น บาท แต่หากสามารถหาลำไม้ไผ่ได้จากในท้องถิ่น ก็จะสามารถลดต้นทุนลงด้านวัสดุ และถ้าหากคนในชุมชนมีความรู้ในการประกอบด้วย ก็จะยิ่งช่วยให้ต้นทุนลดลงมาได้อีก โดยเนื้อหาในวิดีโอนี้จะพูดถึงขั้นตอนและวิธีการประกอบโรงเรือนโครงสร้างไม้ไผ่ และเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการก่อสร้าง เครื่องมือก่อสร้าง
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่ใช้สำหรับในการทำโรงเรือนไม้ไผ่แล้วก็ทำอาคารไม้ไผ่เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่เราเห็นกันโดยทั่วไปเลยก็คือมี มีมีดนะฮะอันนี้เป็นเป็นมีดของไทยนะครับลองเอามาใช้อีกอันนึงก็คือเป็นเป็นมีดของของญี่ปุ่นนะครับต่อไปจากมีดแล้วก็น่าจะเป็นเลื่อยนะครับ เลื่อยที่ผมใช้จริงๆมันจะมีอยู่หลายแบบนะครับแล้วแต่คนจะจะจะถนัดใช้เช่นเลื่อยลันดานะครับ ได้เลื่อยซอทั่วไปก็ได้แล้วก็อันนี้เป็นเป็นเลื่อยแบบแบบญี่ปุ่นก็ถือว่าทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ เลื่อยไฟฟ้านะครับเลื่อยเลื่อยไฟฟ้านี่จะจะช่วยในเรื่องของการย่นระยะเวลาในการทำงานมากขึ้นนะครับอันนี้เขาเขาเรียกว่า มีดมีดซุยก็คือเป็นเป็นเป็นมีดเล่มเล็กนะครับเอาไว้เหลาโครงสร้างเล็กๆได้ส่วนประกอบเล็กๆได้ตัวนี้นะครับแล้วก็มีมีดอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นเป็นมีดเหลาเผื่อใครต้องการที่งานละเอียดขึ้นงานประณีตขึ้นก็ สมมติเช่นการทำปากฉลาม หรือต้องคว้านเข้าไปในในบ้องไม้อะไรเงี้ยตัวตัวมีดเหลาตัวนี้ก็ ก็เป็นของจำเป็นที่ต้องมีมีเอาไว้นะครับสิ่วนะครับสิ่วก็จะมีอยู่อยู่สองแบบที่ที่จะใช้กันก็คือสิ่วปากแบนนะครับหรือที่บ้านเราเรียกกันว่าสิ่วคมหอกเอาไว้ใช้เจาะไว้ใช้สิ่วในจุดที่มันเป็นเส้นตรงนะครับเป็นเป็นเหลี่ยมๆเป็นมุมๆอย่างนี้ก็จะจะใช้สิ่วแบบนี้กันนะครับส่วนถ้าเป็นพวกทำปากฉลามทำส่วนที่มันมีโค้งมีเว้าก็จะใช้เป็นสิ่วสิ่วโค้งนะครับจะเป็นสิ่วที่เอาไว้ไว้คว้านไว้ ไว้ล้วงในพื้นที่ที่มันต้องทำเป็นอ่าเป็นส่วนของการโค้งการเว้านะครับสิ่วตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสิ่วเล็บนะครับสิ่วเล็บนี่ก็ลักษณะเป็นเป็นสิ่วโค้งแบบนี้แหละครับแต่ว่าใช้กับจุดที่มันเล็กๆนะครับมันมีหลายขนาดแล้วแต่เราจะเลือกใช้ต่อไปก็ค้อนนะครับค้อนแต่ผมก็จะชอบใช้พวกค้อนหงอนมากกว่านะครับเพราะว่ามันได้กำลัง ในการตอกแล้วก็ถนัดมือมากกว่าถ้าคนไม่ถนัดที่จะใช้ค้อนเหล็กจริงๆก็แนะนำให้ให้ทำค้อนไม้อย่างนี้ออกมานะครับก็จะเวลาเช่นเคาะให้มันตรงกันเคาะให้มันเข้ากันกับไม้ไผ่อย่างเงี้ยเวลาไม้เคาะไม้เนี่ยมันมันจะไม่มีรอยและไม้มันมันจะไม่แตกอันนี้ก็เป็นฉากของของช่างนะครับเขาก็ผลิตกันขึ้นมากันเองที่จำเป็นมากสำหรับงานไม้ไผ่ในในตอนนี้ก็คือดอกสว่านนะครับจะเห็นว่าดอกดอกสว่านของเราไม่ไม่ได้เป็นดอกสว่านที่ที่มีขายในในท้องตลาดแน่ๆแล้วครับตัวนี้นะครับ มันเป็นดอกสว่านที่เรา สั่งผลิตขึ้นขึ้นมากันเองนะครับจำเป็นมากที่ที่จะต้องใช้ดอกสว่านพวกนี้เพราะว่า ปกติดอกสว่านมันจะมีความยาวอยู่อยู่แค่ตามตามโมดูล่ามันจะอยู่มันจะอยู่แค่นี้นะครับไอ้ตัวนี้คือการเราเอาไปเข้าโรงกลึงแล้วก็ไปต่อกันเองนะครับข้อดีของการต่อดอกสว่านแบบนี้ก็คือ โครงสร้างไม้ไผ่บางครั้งมันมันมีขนาดที่มันหนาและมันมันมันกว้างกว่าปกตินะครับเช่นการทำคานการทำจอยบางอย่างเนี่ย ต้องมีการล้วงดอกสว่านมากกว่าหนึ่งฟุตดังนั้นดอกสว่านทั่วไปอ่ะไม่ไม่สามารถทำได้ ก็เลยจำเป็นที่ต้องเป็นดอกสว่านต่อแบบนี้ครับมีประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ในการในการที่จะใช้งานเกี่ยวกับงานโครงสร้างไม้ไผ่
การประกอบโรงเรือนไม้ไผ่มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การประกอบโครงจั่ว สอง การยกโครงจั่ว สาม การประกอบหลังคา สี่ การมุงหลังคา นำลำไม้ไผ่มาวางเรียงบนพื้นให้เป็นโครงจั่วดังภาพ หนึ่ง เสาทำจากไม้ไผ่ซางขนาด หก นิ้ว ยาว สี่ เมตร สอง คือทำจากไม้ไผ่รวกขนาด สาม นิ้ว ยาว หก เมตร สอง ลำ ประกบกันแล้วขันชะเนาะ สาม ดั้งทำจากไม้ไผ่ซางขนาด ห้าถึงหก นิ้ว ยาว สอง เมตร จันทันหลังคาชั้นที่หนึ่งทำจากไม้ไผ่รวกขนาด สาม นิ้ว ยาว สี่จุดสอง เมตร ไม้ค้ำยันด้านนอกทำจากไม้ไผ่รวกขนาด สาม นิ้ว ยาว หนึ่งจุดสี่ เมตร จำนวน สอง คู่ หก ไม้ค้ำยันด้านในทำจากไม้ไผ่รวกขนาด สาม นิ้ว ยาว สาม เมตร จำนวน สอง คู่ จันทันหลังคาชั้นที่สองทำจากไม้ไผ่รวกขนาด สาม นิ้ว ยาว สอง เมตร จำนวน สอง ท่อน แปด ไม้ค้ำยันชั้นที่สองทำจากไม้ไผ่รวกขนาด สาม นิ้ว ยาว สองจุดสอง เมตร จำนวน สอง คู่ การประกอบเสาและคือ เตรียมขื่อจากการนำลำไม้ไผ่ขนาด สอง นิ้ว ความยาว หก เมตร จำนวน สอง ท่อนมาประกบกัน แล้วขันชะเนาะให้แน่น ใช้สว่านขนาด สาม หุน เจาะรูดังภาพ แล้วใช้ลิ่มไม้ไผ่ขนาด สาม หุน ตอกบริเวณรูที่เจาะทิ้งไว้ เพื่อยึดไม้ไผ่ทั้งสองลำให้ติดกัน ใช้สิ่วหน้าโค้งขุดที่ปลายด้านบนของเสาเป็นร่องปากฉลาม ลึกประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว จากนั้นนำขื่อที่เตรียมไว้มาวางไว้ในร่องปากฉลาม นำไม้ไผ่ขนาด ห้าถึงหก นิ้ว ยาว สอง เมตร มาบากร่องเป็นปากฉลามที่ปลายด้านล่าง เพื่อประกบเข้ากับดั้งที่จุดกึ่งกลางในแนวตั้งฉาก ขุดร่องปากฉลามบริเวณกึ่งกลางของดั้งสำหรับสอดไม้จันทันชั้นที่หนึ่ง จากนั้นวางไม้จันทันชั้นที่สองที่ปลายด้านบนของขื่อสำหรับเตรียมประกอบไม้ค้ำยัน วางไม้ค้ำยันประกบโครงจั่วในตำแหน่งตามภาพ ซึ่งประกอบด้วยค้ำยันด้านนอก ค้ำยันด้านใน และค้ำยันชั้นที่สอง จากนั้นขันชะเนาะให้แน่น ใช้สว่านเจาะรูสำหรับตอกลิ่มไม้ไผ่ขนาดสี่หุน เพื่อยึดโครงไม้ไผ่ในตำแหน่งที่ระบุตามภาพ ตัดไม้ไผ่ขนาด สอง นิ้ว ความยาวประมาณ หกสิบ เซนติเมตร จำนวน สอง ท่อน มาติดไว้ในตำแหน่งยอดโครงจั่ว เพิ่มความแข็งแรงขณะเคลื่อนย้าย และรองรับการสอดไม้อกไก่ ขุดหลุมความกว้างประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ลึกประมาณ หนึ่ง เมตร สำหรับฝังเสาไม้ไผ่ ย้ายโครงจั่วมาวางไว้บริเวณปากหลุม โดยผูกเชือกไว้ที่บริเวณจุดเชื่อม ระหว่างขื่อและดั้ง เพื่อดึงโครงจั่วให้ตั้งขึ้น ปรับระดับความสูงโครงจั่วให้เท่ากันทั้งโรงเรือน สำหรับโรงเรือนยาว ยี่สิบสี่ เมตร ใช้โครงจั่วทั้งหมด เก้า ชุด โดยเว้นระยะห่างแต่ละชุด สาม เมตร หลังคาโรงเรือนไม้ไผ่มีส่วนประกอบดังนี้ อเส คานชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สอง ไม้แปรชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สอง สี่ อกไก่ ทั้งหมดทำจากไม้ไผ่รวกขนาด สอง นิ้ว ต่อกันด้วยวิธีการขันชะเนาะจนได้ความยาว ยี่สิบสี่ เมตร ไม้กลอนทำจากไม้ไผ่รวกขนาด สอง นิ้ว ความยาว สี่จุดสอง เมตร สำหรับหลังคาชั้นที่หนึ่ง และ สอง เมตร สำหรับหลังคาชั้นที่สอง จำนวน หกสิบสอง ท่อนต่อชั้น สอดไม้อเส คานชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สอง ไม้แปรชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สอง และอกไก่ในตำแหน่งดังภาพ แล้วใช้เชือกผูกติดกับโครงจั่ว ใช้ลิ่มไม้ไผ่ตอกตามจุดเชื่อมต่อต่างๆ วางไม้กลอนทั้งสองชั้นลงในตำแหน่งดังภาพโดยเว้นระยะห่าง ห้าสิบ เซนติเมตรต่อท่อน แล้วใช้เชือกมัดไว้เพื่อให้ติดกับโครงหลังคาดังภาพ ใช้ลิ่มไม้ไผ่ตอกเพื่อยึดตามจุดเชื่อมต่อต่างๆ วัสดุมุงหลังคาประกอบด้วย หนึ่ง แผ่นพลาสติกใสความหนา หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอน สอง ไม้ซี่ทำจากไม้ไผ่รวกผ่าซีก ความกว้างประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว เพื่อยึดแผ่นพลาสติกใสกับโครงหลังคา กางแผ่นพลาสติกใสบนหลังคา วางไม้ซี่ประกบทับบนแผ่นพลาสติกใสในตำแหน่งไม้กลอนของหลังคาทั้งสองชั้น แล้วใช้ตะปูตอกยึดไม้ซี่ ม้วนชายพลาสติกส่วนเกินที่ปลายหลังคาด้วยไม้ซี่ จากนั้นตอกตะปูเพื่อเก็บความเรียบร้อย
โรงเรือนโครงสร้างไม้ไผ่แบบหลังคาสองชั้นหน้ากว้างหกเมตรนี้นะครับที่ขนาด หก เมตรคูณยี่สิบสี่ เมตรนี้นะครับต้นทุนการก่อสร้างนะครับในกรณีที่เป็นการจ้างเหมานะครับจะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทบวกลบนะครับถ้าเกิดเราไปสร้างในชุมชนที่มีไม้ไผ่ในชุมชนอยู่แล้วนะครับที่ทางชุมชนสามารถตัดมาแล้วขายกันในราคาหน้าสวนนะครับต้นทุนในการก่อสร้างโรงเรือนไม้ไผ่ชนิดนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับจึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเกษตรกรนะครับที่ต้องการมีโรงเรือนปลูกพืชไว้ใช้แต่ยังไม่พร้อมที่จะลงทุนทำเป็นโรงเรือนปลูกพืชแบบโครงสร้างเหล็กที่เป็นหลังคาสองชั้นนะครับและเหมาะสำหรับชุมชนที่มีไม้ไผ่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับที่จะเป็นทางเลือกในการที่จะนำไม้ไผ่นั้นมาใช้ประโยชน์โดยทำเป็นโรงเรือนที่เป็นแบบหลังคาสองชั้นแล้วก็มีหน้ากว้างหกเมตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิตในการปลูกพืชซึ่งก็จะช่วยเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดีครับ